นี่ก็คือรีสอร์ท ชื่อรีสอร์ทนี่ก็คือน้ำน้ำแซ่บนั่นเองทุกคน อืม อากาศดีนะช่วงนี้นะอ่าใกล้ถนนคนเดินด้วยแหละ แต่ใกล้นี่ก็คือคนที่มีรถนะ จะใกล้แต่คนที่ไม่มีรถอะไกลค่ะ แต่มันไม่ห่างกันมากน่ะ ระหว่างเขมราฐที่เราจะไปเดินถนนคนเดินกับ เอ่อที่รีสอร์ทนี่นะ มันไม่ไกลกันมากนะ บรรยากาศมันก็ดีอีกแบบนึงอะนะ ช่วงถ้าใครจะเที่ยวน่ะ ต้องไปหน้าหนาวอย่างนี้แหละ มันก็จะต้องหาเสื้อผ้ากันหนาวเยอะหน่อย เตรียมเยอะหน่อยนะ เตรียมไปก็ดีนะ เพราะว่าลมแรงมาก เราก็ไม่เคยเจอที่แบบหนาวเย็นขนาดนี้นะ เราก็อยู่บ้านนอกบ้านนาเราอะ หนาวเราก็ว่าหนาวแล้วนะ แต่อันนี้หนาวกว่าที่บ้านไทยใหญ่พม่านู่นอีกนะ ทุกคน เราก็คือแบบ อืม ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย อาบน้ำไม่ได้ แน่นอนชัวร์นี่ก็เป็นสวนหย่อมนะ สวนหย่อมนี่ก็เราก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปได้เนี่ย อ่าข้างหน้าน่าจะเป็นร้านกาแฟ ตรงนี้ก็เป็นมุมนั่ง อ่า ชิลๆ อยากจะสั่งกาแฟหรือสั่งอาหารทานได้ทุกคน มีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะ เขาก็ตกแต่ง ตกแต่งแบบ ของเก่าโบราณหรือว่าก้ำกึ่งคาวบอยอะนะ อืม แล้วก็เรียกไม่ถูกบอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าข้างหลังนั้นเขาจะเขียนว่าคาวบอยอะไรเงี้ย ก็ห้องพักเขาก็อาจจะมีชื่อแปลกๆอะ นี่ก็คือร้านกาแฟนะ นั่นนะต้นไม้นั่นเราไปถ่ายรูปได้นะ มันมีตะข่ายด้วยแต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะ นี่ก็คือเป็นทางเข้าของรีสอร์ททุกคน เป็นทางเข้าเขาก็มีสนามกว้างๆอย่างนี้แหละ นี่ก็คือติดถนนใหญ่เลยนะ มันหาไม่ยากหรอกรีสอร์ทอันนี้นะ อืม ก็ใครไปอุบลก็แวะได้ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้มันห้องมันจะเต็มอ่ะ เพราะว่าถนนคนเดินมันมีวันเสาร์ไง มีวันเสาร์ เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเต็ม ห้องพักจะเต็ม แต่ถ้าวันธรรมดาน่ะ ไม่เต็มหรอกห้องพักห้อง ถ้าวันธรรมดานี่ไปเมื่อไหร่ก็น่าจะได้ห้องดูแล้วอะนะ